โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง YMK X ทู นะครับผมก็ สำหรับวันนี้เรามา สอนติดตั้งตัวเกมเซิร์ฟสี่กิงนะครับผมก็ อ่าอันดับแรกนะครับผมให้เราไปโหลด ควายเซต A มาก่อนนะครับผมนี้นะครับ ให้เราไปโหลดเซต A ตัวนี้มาก่อนนะครับผมแล้วก็ ไปโหลด R R H ควายนะครับผมไปโหลดกันได้ที่ใน Play Store นะครับก็ อันดับต่อไปนะครับผมให้เรากดไปที่คำว่าเซต A นะครับผม พอกดคำว่าเซต A แล้วนะครับผมเรา อ่า เราจะ เห็น คำว่า เอ พี เค นะครับผม เอ พี เค ที่มันเขียนว่า สี่ King DX เอ พี เค นะครับผมก็ให้เรากดติดตั้ง เอ พี เค ไปก่อนนะครับผม ถึงก็พอเรากด คำว่า อ่าสี่ King DX เอ พี เค แล้วนะครับผมให้เรากดอันแรกครับผม กดอันบนเพื่อนนะครับผมอันบนสุดนะ ก็เรากดไปเลยครับ นะครับผมก็เรากดติดตั้งไปได้เลยครับผม นะครับก็มันขึ้นกำลังติดตั้งอยู่นะครับผม ถ้าว่าของใครขึ้นแบบนี้นะครับผมให้ให้เรากดคำว่า ติดตั้งต่อไปนะครับผมอย่าไปกดตกลงนะ ให้เรากดคำว่าติดตั้งต่อไปนะครับผมก็เรากดไปเลยนะครับผมอยู่ด้านซ้ายนะครับผมกดติดตั้งต่อไปเลยครับ ก็รอสักครู่นะครับผม ก็มันกด มันขึ้นมาว่าติดตั้งเว็บแล้วนะครับผมก็ให้เรามากดคำว่าเสร็จนะครับผมอย่าห้ามไปเปิดนะครับผมให้เรากดคำว่าเสร็จนะครับก็เรากดเสร็จไปได้เลยครับผม นะครับก็เดี๋ยวเราออกไปดูกันก่อนนะครับว่าตัวเกมได้ยังนะครับผม นี่นะครับตัวเกมขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่เซต A ใหม่นะครับผมก็ให้เรามาติดตั้งคำว่า Data DX นะครับผม นี่นะครับก็เรากดติดตั้งไปเลยครับผมให้เรากดมาคำว่า อ่า แตกวายนะครับผมให้เรากดมาอันที่สองนะ ก็รอสักครู่นะครับผม รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับทุกคน รอให้มันติดตั้งให้เสร็จนะครับผม ก็มีน้องๆหลายคนที่ไม่เข้าใจอยู่นะครับผมว่าตัวเกมในเซิร์ฟจริงๆมันติดตั้งยังไงนะครับก็ วันนี้ก็มาสอนให้แล้วนะครับผม นะครับ ก็รอสักครู่นะครับผม รอสักครู่นะ แต่คลิปนี้พี่จะไม่ตัดนะครับผม พี่จะไม่ตัดนะพี่จะสอนดาวน์โหลดแบบเรียวๆนะครับผม นะครับ พี่จะไม่ตัดนะครับผมคลิปนี้นะ คือเดี๋ยวพี่อัด อัดเสร็จเดี๋ยวก็พี่ก็ก็ลงในช่องเลยครับผม นะนะครับ นะครับผมก็ รอครับ รอสักครู่นะครับผม ที่ว่าพี่จะไม่ตัดนะครับเพราะว่าพี่อยากพี่อยากให้มันเป็นคลิปเดียวๆแบบสอนแบบรายละเอียดนะครับผมก็ รอครับผม ได้เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับทุกคน นะครับรอสักครู่ครับผมรอสักครู่ นะครับผมแปดสิบกว่าแล้ว นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เก้าสิบเจ็ดแล้ว นะครับ โอเคครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับผมก็มันขึ้นคำว่า อ่า S A M P ไหมนะครับผมนี้นะครับก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมให้เรากดกลางนะครับทุกคน ให้เรากดกลางแล้วให้เรามา copy นะครับผม ให้เรามา copy อ่าที่ว่ามันอยู่แถวที่ C นะครับผม นี่นะครับที่ว่ามันเขียนว่า C O P Y นะครับผมให้เรากด copy ไปเลยนะครับแล้วก็ให้เรากด สองจุดด้านบนนะครับผม ถึงก็ให้เรากดไปที่คำว่า Android นะครับ อ่าเราเราเราอย่ากดไปที่คำว่า Data นะครับผม ให้เรากดคำว่า อ่าเราอย่ากดไปที่ Data นะครับให้เรากดวางได้เลยนะครับผม นี่นะครับอ่ามันจะอยู่อยู่ตัวอ่าตัววางควายนะครับผมมันจะอยู่ด้านล่างขวามือนะครับผมก็ให้เรากดวางไปได้เลยนะครับทุกคน ก็รอสักครู่นะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับผม แต่พี่จะไม่ตัดนะทุกคน พี่บอกก่อนว่าพี่ไม่ตัดนะครับผมพี่กลัว น้องๆไม่เข้าใจนะครับผมว่าติดตั้งยังไงนะ นะครับผม ก็อย่ารอสักครู่นะครับ นะครับผม พี่จะไม่ตัดนะครับ พี่จะไม่ตัดนะ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเห็น เวลาพี่แตกควายทำไมมันขึ้นอยู่ว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่า มันช้านะครับทุกคน <laughs> นะครับ ก็ รอครับผมนะครับ รอสักครู่ครับผม นะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวตัวเกมของมือถือนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ที่ใต้ คอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งตัวเกมมือถือไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ นะครับ นะครับผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งตัวเกมให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ครับผมรอสักครู่ครับทุกคน ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม รอสักครู่ครับ นะครับ อ่า รอครับ รอต่อไปครับผมนะครับ รอต่อไปครับ นะครับผม ใกล้มันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน หกสิบกว่าแล้วครับ นะครับ ก็มีน้องๆคอมเมนต์มานะครับผมก็ผมได้ตอบคอมเมนต์ไปให้แล้วนะครับผม ว่าน้องติดตั้งตัวเกมผิดผิดพลาดตรงไหนมั่งนะครับก็วันนี้มาอ่าตอนนี้ก็มาสอนให้แล้วนะครับผม ก็ที่ขึ้นคลิปผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะทุกคนเมื่อกี้ที่ว่าผมเล่นเซิร์ฟจริงๆแล้วผมมาคลิปลงไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ว่าเข้าไปดูคลิปที่ว่าผมไป สอนตามานเก็บหอยเซิร์ฟนู้นนะครับตอนนี้ก็ ยอดวิวนะครับผมถือว่าการดูนะครับก็อยู่ประมาณแปดร้อยแล้วนะครับผมแปดร้อยกว่าแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอยติดตามที่คอย support นะครับผมที่คอยกดไลค์ให้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับผม มาก็ตอนนี้ ครบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็ให้เรากดไปที่คำว่า S M S A M P เหมือนเดิมนะครับผมอยู่ด้านล่างเพื่อนนะ ก็เรากดไปเลยครับให้เรากดไปคำว่า อ่า S A M P เหมือนเดิมนะครับผมก็ให้เรากดคำว่า อ่านี่นะครับทุกคน H E T T นะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับไปติดตั้งชื่อนะครับผมให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับผมก็ให้เรากดอันบนเพื่อนนะครับผมกดคำว่า use นะครับ O P E H นะครับผมก็ กดเข้าไปเลยครับผม นะครับ ก็มันจะอีเด้งมาหน้าให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับผม ก็ให้เรากดคำว่า ให้เรากดไปที่จุดจุดสามจุดด้านบนขวามือนะครับผม ให้เรากดไปเลยนะครับให้เรากดคำว่าแก้ไขด้านบนสุดนะครับทุกคน ถึงก็ให้เรากดมาตรงนี้นะครับผม ก็ให้เราลบเฉพาะ ชื่อกับชื่ออย่างเดียวนะครับผมก็ ให้เรา ให้เราติดตั้งอ่าให้เราเขียน ชื่อนะครับผมอ่าผมขอบอกก่อนนะครับ อ่าไอ้ไอ้ใจชื่อหรือนามสกุลนะครับผม ก็ตัวอ่าตัวใหญ่อยู่หน้านะครับตัวอ่านามสกุลก็ต้องมีตัวใหญ่ด้วยนะครับผม นะครับก็ พิมพ์ไปเลยครับผม U N O M K ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ให้เรากดไปที่ด้านบนขวามืออีกครั้งนะครับผมเพื่อบันทึกนะครับ ก็กดไปเลยครับผม ก็ก็ตามมาว่ายืนยัน คุณต้องการบันทึกหรือไม่ก็เรากดคำว่าใช่นะครับ ผมอยู่ด้านล่างขวามือนะครับ ก็เรากดไปเลยครับผม ก็เสร็จสิ้นนะครับ ผมก็ให้เรากด ให้เราลองกดเข้าเกมดูนะครับ ผมทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวคลิปหน้า พี่จะมาสอนอะไร คือใครอยากให้พี่สอนติดตั้งตัวเกมบนมือถือของเซิร์ฟไหนนะครับ ผมก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ผมก็ สำหรับวันนี้ พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผม นะครับ ถ้าเกิดแกชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ผมก็สำหรับ